โอ้โหวาฬบรูด้าครับ ตัวใหญ่มากๆเลย ขึ้นมากินปลากระตัก สวัสดีครับ FC วัยรุ่นหลงป่า วันนี้แอดมินจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ เราเดินทางออกจาก นครราชสีมาเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะตื่นแต่เช้า วันนี้เราจะไปนอนที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ จะตื่นประมาณ 6-7 โมงเช้าเพื่อที่จะไปล่องเรือที่ทะเลอ่าวไทยที่บางแสนเพื่อที่จะไปดูวาฬบรูด้ากันนะครับ แอดมินจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศจากเขาใหญ่ไปลงทะเลกันบ้างครับ เอาใจช่วยแอดมินด้วยนะ ว่าเราจะเจอวาฬบรูด้าหรือเปล่า Go go สวัสดีครับ FC วัยรุ่นหลงป่าทุกคน วันนี้แอดมินพาเปลี่ยนบรรยากาศจากคนหลงป่ามาเป็นคนหลงทะเลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมแท่นครับศรีราชา เอ้ยไม่ใช่บางแสนครับผม ก็ภารกิจในวันนี้เราจะพาทุกคนไปตามหาปลาวาฬนะครับ ซึ่งแอดมินก็เคยมาครั้งแรก ยังไม่รู้เลยว่า วันนี้เรา จะเจอปลาวาฬหรือเปล่านะทุกคน เอาใจช่วยแอดมินด้วยนะครับ จะพาไปดูบรรยากาศสวยๆล่องเรือสวยๆไปดูปลาวาฬกันนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวตอนนี้ไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะ ตอนนี้ก็กำลังไปลงเรือนะครับ เรามีสมาชิกวันนี้ทั้งหมด 5 คน นี่ก็เป็นเรือนะครับ ที่เราจะขึ้นวันนี้นะทุกคน รอลงเรือนะครับ นี่ครับ เรายังไม่กินข้าวนี่เสบียงนะครับ บาย นะครับ
แป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวให้เรือเข้าไปใกล้
นั่งแล้วเมาเนี่ย
โอเคครับผม
ยืนได้ไหมพี่
ได้หมดครับ
นั่งแล้วเมาเนี่ยเลย
อยู่ข้างหลังหรือตรงไหนดีเรา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังพี่ต้องอยู่ไหน
หน้าสักกี่คนดีหน้าสักสี่หลังหนึ่ง
ได้พี่ไปหลังเอง
ถ่ายรูปก่อนเนี่ยถ่ายรูปก่อน
หลังจากที่ทุกคนลงเรือเสร็จ เราก็ออกเดินทางครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมแท่นบางแสน จังหวัดชลบุรี ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่วาฬบรูด้า มาหากินปลากระตัก ครอบครัววาฬบรูด้าครอบครัวนี้มีจำนวนทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แอดมินมาที่นี่เป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมากๆเลย การขึ้นเรือก็จะมีเรือหลายชนิด มีทั้งสปีดโบ๊ท เรือใหญ่ ค่าใช้จ่ายก็ลองหาดูนะครับทุกคนว่าจะลำละเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแต่ละลำไม่เท่ากัน สำหรับลำนี้น้าแอนก็จัดการเรื่องการจองเรือ การเดินทางทุกอย่างทุกสิ่งให้เราเลยครับ ขอบคุณน้าแอนมากๆครับ เรือก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาจุดที่วาฬบรูด้า กินปลากระตักกินอาหารนะครับ วาฬบรูด้าก็เป็นวาฬขนาดใหญ่ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สำหรับวาฬบรูด้าที่นี่มีหลายตัวนะครับ แต่พบเจอ มาปีนี้มาเป็นครอบครัวทั้งหมด 4 ตัว แต่เราก็ต้องทำใจนะทุกคน ธรรมชาติก็คือธรรมชาติครับ ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้ จะเจอวาฬบรูด้าหรือเปล่า ก็แล้วแต่โชคของเราครับ มีพี่ขับเรือ1คน แล้วก็สมาชิกทั้งหมด 5 คน ต้องช่วยกันมองหาว่าพี่วาฬบรูด้าของเราจะขึ้นตรงจุดไหน พี่เขาบอกว่าเวลาลงเรือ แล้วก็มาถึงจุดนี้ ให้สังเกตว่าวาฬจะพ่นน้ำฟู่ขึ้นมา แล้วก็สังเกตหัวของเขา จะวิ่งฉลุยขึ้นมาบนน้ำ เพื่อที่จะต้อนปลากระตัก แล้วก็กินครับ ข้อแนะนำในการมาเที่ยวในการมาดูวาฬบรูด้า ทุกคนอย่าลืมทาครีมกันแดดนะ เรือจอดนิ่งเป็นพักๆ แล้วก็หยุดสังเกตการหาวาฬบรูด้าเป็นพักๆ เพื่อที่จะสังเกตการจุดที่วาฬบรูด้าออกหากิน อีกหนึ่งอย่างที่สามารถดูได้ว่าวาฬบรูด้าอยู่ตรงไหน นั่นก็คือน้องนกครับ นกจะบินวนไปมาตรงที่จุดที่วาฬบรูด้าอยู่ เพื่อที่จะรอเศษจาก วาฬบรูด้ากินปลากระตัก บางครั้งคลื่นกระทบกันทำให้เกิดเสียงฟู่ เราก็ตื่นเต้นดีใจครับทุกคน นั่นไงนั่นไงวาฬบรูด้ามาแล้ว หลังจากที่เราลอยลำอยู่ในทะเลประมาณ1ชั่วโมง เราก็ได้ยินเสียงฟู่ทุกคนหันหน้าฝับพร้อมกันเลยนะครับ พี่วาฬบรูด้าของเรานั่นเอง ตัวใหญ่มากๆครับ เขาก็โผล่ขึ้นจากน้ำแล้วก็ใช้ปากงับปลากตัก ท่ามกลางนกนางนวลที่บินวนตรงปากของเขานะครับทุกคน
ฟู่เป็นระยะระยะเลย แล้วก็อ้าปากกว้างมากๆ ฝูงปลากระตักจำนวนหลายร้อยหลายพันตัว กระโดดดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งรอบปากวาฬบรูด้าครับ นกนางนวลก็บินวนรอบปาก แล้วเขาก็หายไปเป็นระยะนะครับ วาฬบรูด้า แต่สักพักหนึ่งก็จะโผล่ขึ้นมาอีก ได้เวลาอาหารเที่ยงเราใช่ไหมครับ พี่วาฬ ในการถ่ายวาฬบรูด้า หากทุกคนจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ แนะนำให้ใช้โทรศัพท์นะครับ หากมีกล้องใหญ่ที่มีระบบกันสั่นดีมาก ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบนเรือจะโคลงเคลงตลอดเวลา แต่ถ้าหากโชคดีบางครั้งคลื่นลมสงบ เราก็จะสามารถถ่ายได้อย่างชิลๆ แล้ววาฬบรูด้าเป็นสัตว์ที่เซอร์ไพรส์มากๆครับ เขาจะชอบโผล่มาเงียบๆ บางครั้งมาโผล่ที่ขอบเรือห่างไม่ถึง 10 เมตรเลยนะทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลย พฤติกรรมของเขาเวลาที่เขางับ ปลากระตัก ก็จะค้างอยู่แบบนั้นประมาณ 7-10 วินาที หลังจากงับเสร็จแล้วทุกครั้งเขาจะฟู่น้ำขึ้นมา ตรงบริเวณส่วนหัวของเขา ตรงคางของเขาเป็นสีชมพูนะครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลย แต่วาฬบรูด้าที่อยู่ในคลิปที่คนหลงป่าเอามาลงให้ดู มีหลายตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียว สังเกตจากคางของเขาบางตัวก็จะมีสีชมพู ก็คือนั่นเขาจะเป็นวัยหนุ่มรุ่นสาวหรือวัยแก่แล้ว แล้วก็ถ้าลูกๆของเขาคางเขาจะยังไม่เป็นสีชมพูมากนักนะครับ อันนี้แอดมินสังเกตเอาเองนะ วาฬบรูด้าสามารถอายุยืนได้ถึง 50 ปี เป็นค่าอายุเฉลี่ยนะครับ แต่พบว่ามีบางตัวอายุถึง 70 ปีเลยทีเดียว สำหรับใครที่จะมาวาฬบรูด้าสามารถมาขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือแหลมแท่น หรือท่าเรือราชนาวี ตรงบางแสนนะครับ เวลาก็แล้วแต่พี่ไตกงเรือจะกำหนดให้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เวลาก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลง ขึ้นอยู่กับคลื่นลมแรงของทะเล พี่ๆเขาจะบอกนะครับ ว่าเวลาไหนควรออกเรือ เวลาไหนไม่ควรออกเรือครับ วันนี้แอดมินได้รอบเช้า เราก็เลยมาเจอแดดเที่ยงที่เปรี้ยงปร้างมากๆเลยครับทุกคน ดีนะที่ทาครีมกันแดดมา ไม่งั้นแอดมินก็จะดำปิดปีเลยนะครับ ตอนนี้พี่วาฬบรูด้าโผล่รอบทิศเลย จำนวน4ตัวเขาก็จะโผล่เป็นระยะระยะ พี่ไต่กงเรือเก่งมากๆเลยครับ เขาก็จะใช้วิธีการติดเครื่องเบาๆ แล้วค่อยๆเคลื่อนเข้าไปหาพี่วาฬบรูด้า เขาจะได้ไม่ตกใจกลัว แล้วก็หนีเราไปนะครับ มีจังหวะที่ตื่นเต้นก็คือพี่วาฬบรูด้าลอดใต้ท้องเรือแล้วครับ เรามองเห็นเป็นตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ
ตอนมีกระเทียมด้วย
บางครั้งอาจจะมีความยาวได้ถึง 20 เมตร แต่พี่วาฬบรูด้าที่เราเจอมีความยาวประมาณ 15 เมตรครับ เป็นตัวหนุ่มๆ แล้วก็มีลูกวาฬบรูด้าน้อย แต่ก็ไม่น้อยสำหรับแอดมินนะ ความยาว 8 เมตรครับ อายุน่าจะประมาณยังไม่ถึง 10 ปี วาฬบรูด้าตัวนี้อ้าปากค้างนะครับ เพื่อให้ปลากระตักกระโดดเข้าปากตัวเอง น้องนกนางนวลเขาก็บินโฉบในปากวาฬบรูด้า ระวังพี่วาฬบรูด้าจะงับเอานะน้องนกนางนวล โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆ และ FC คนหลงป่าทุกคนที่ชมจนจบนะครับ ชอบไม่ชอบ คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ พี่วาฬบรูด้า ขอบคุณผู้ติดตาม เพจคนหลงป่าทุกคนที่ชมจนจบ ขอบคุณผู้ร่วมทริป เพจช้างเอ๋ยเพจคนติดเที่ยว เพจเพชรไปเรื่อย และน้องปังผู้ยังไม่มีเพจผู้ร่วมทริปของเราครับ แล้วก็ขอบคุณน้าแอนมากๆนะครับ ที่ประสานงานดูแลอย่างดีมากๆ ดูแลทุกอย่างเลย จนทริปนี้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากครับ คนหลงป่าวันนี้พาทุกคนมาหลงทะเล หวังว่าเพื่อนๆ หวังว่าพี่ๆ และ FC ทุกคนจะชอบนะ คนหลงป่าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆครับ